พาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดน่านครับผม โคตรชิลเลย
ไม่ได้ปูเบาะรองนอนด้วยหนาวมาก
โคตรเย็นอ่ะตอนเนี้ย อากาศเย็นมากครับข้างบนเหมือนหมอกจะลง หรือฝนจะตก ลาแล้วสปัน เดี๋ยวไปต่อดอยเสมอดาวครับผม เดี๋ยวจะไปแวะหากินอะไรที่บ่อเกลือกัน จะแวะ <laughs> กินข้าวที่อุ่นไดหมางอุ่นไดหมางก็ไม่ได้ขายข้าว ร้อนสุดๆมันไม่ได้อยู่บนเขาอ่ะ
ยังไงฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกครับผม
หาข้าวกินก่อนครับผม อ๋อ นี่ไงร้านข้าว อยู่ตรงบ่อเกลือแยกที่จะไปสปัน โอเค นี่แหละ ดูดีนะข้างหลัง เมนูขี้ฝุ่นพึบ ต้องข้าวผัดกับผัดกะเพราเนี่ยเหรอวะ <laughs> แกงอ่อมหมูเนื้อไก่ กินตอนนี้จะไหวไหมเนี่ย ป้ามีอะไรขายบ้างครับ หรือว่าตามเมนูนี้เลย ในกระทะนั้นอะไรครับป้า ในกระทะนั้นอะไรครับ อ๋อ เอากะเพราไข่ดาวเนี่ยครับผมราดข้าวกะเพราหมู ครับผม วิวบ่อเกลือ ตรงนี้เป็นทางไป สันติสุขครับอำเภอสันติสุขจากบ่อเกลือ ไปสันติสุข แล้วก็ไปทะลุไอ้ตรง ถนนหมายเลข3แหละครับ ปลายทางเราจะไป ดอยเสมอดาวครับผม โดนอะไรไปต้องกึกเลย ยาง เราจะขึ้นถนนลอยฟ้า อีกจุดหนึ่ง ถนนหมายเลข3ก็ เป็น <coughs> จุดไฮไลท์ของน่านไปอีกจุดหนึ่งแล้วครับผม ใครมาเที่ยวน่านนี่ก็ต้องมา <laughs> ถ้ามีเวลามาเที่ยวน่านนี่สัก3 คืนนี่โอเคนะได้อยู่ มันจะวนเป็นวงกลมพอดีเลย จากในเมืองมาปัวมาสปันแล้วก็มาเนี่ยแหละวนมา ถนน1081ไปที่ถนนหมายเลข3แล้วก็ จะกลับเข้าเมืองก็ได้หรือไป ดอยเสมอดาวหรือจะไป ขุนสถานก็ได้จะไปต่อตรงโน้นแล้วก็ กลับกรุงเทพอีกวันหนึ่ง อันนี้ แผนของผมนะผม <laughs> มาจากกรุงเทพ เห็นแวบๆตรงนู้น เขามีอะไรกันเห็นจอดรถ เส้นนี้ก็ฟินนะครับผม บรรยากาศ ขับบนสันเขา ฟินอยู่แหละ วิวสวยๆ แต่อันนี้มันตอนเที่ยง แดดอาจจะร้อนหน่อยครับ หูเริ่มอื้ออีกแล้ว ขึ้นเขา จุดนี้ชันเลย อ๋อจุดชมวิวนี่หว่าเขามาจอดถ่ายรูปกัน จอดมั่งดีกว่าโห โอ้โห โอ้โห อ๋อ โอ้โห อุ้ยแค่ มาปะวะ อันนี้น่าจะเป็นจุดใหม่ที่เขาเพิ่งมา ถมทางแล้วก็อันนี้ ถมข้างทางก็ทำเป็นจุดชมวิว บ้านน้ำหมาว มองไกลๆนึกว่าน้ำหนาวน้ำหนาวอยู่เพชรบูรณ์เหรอ เหมือนจะทำทางใหม่ นิดๆหน่อยๆ โค้งสุดยอดเลยโค้งเนี่ย ทำถนนใหม่ยาวเลยเว้ย เฟี้ยวเฟี้ยว อ้าว ก็ยาวอยู่หลายกิโลเลยมาถึงตรงนี้ก็เป็นถนนเก่าแล้ว โว้โห ยอด เดี๋ยวเราจะขึ้นสันเขาแล้วนี่หว่า ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาปุ๊บรู้สึกเย็นๆ แต่แดดก็ร้อนแล้วแหละ <laughs> ว้าว เวป้าครับเวป้าสายซิ่ง รถตัดหญ้า ข้างทาง โอ้ย เมื่อยมือ เรียบร้อย ดึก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  คำยาวว่าไม่รู้ รอบที่แล้วมา หลบฝนตรงนี้วีที่แล้ว ฝนตก ทั้งเส้นเลยตกตกหยุดหยุด โอ้โห ตรงนี้วิวโคตรสูง1081ถนน1081ปัวสันติสุข ถึงแล้วครับผมถนนหมายเลข3โอ้ยเชี่ย แลนด์มาร์คครับแลนด์มาร์คถนนหมายเลข3
การปั๊มพี่
ครับเจอกันครับ
ถนนหมายเลข3ครับกับมวลประชาชนนักท่องเที่ยว อยากรู้เหมือนกันว่าใครมา ถ่ายจุดนี้เป็นคนแรก กลายเป็นแลนด์มาร์คเลยอะ